สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับสาระวิชาการงานอาชีพนะคะ โดยครู Onin Srepum วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีการทำกรอบรูป เรามาเรียนรู้ขั้นตอนและทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ